ถ้าในมุมมองของเราเองเนี่ยเราก็มองว่าหุ้นในกลุ่มของทางด้านพวกธนาคารพาณิชย์เองก็อาจจะยังไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะงบไม่ดีอะไรอย่างนี้เหรอตอบว่าไม่ใช่ แต่ว่าเรามองว่าสิ่งสำคัญก็คือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมุมมองการลงทุนจากแนวโน้มดอกเบี้ย
อืม
ก่อนหน้านี้กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยถูกเก็งกำไรหรือถูกลงทุนในเชิงที่ตลาดเองมองดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นแปลว่าธีมก็จะเป็นธีมของการลงทุนในลักษณะดอกเบี้ยขาขึ้น ซึ่งคนก็มักจะ overweight หรือลงทุนในน้ำหนักที่มากกว่าปกติเนี่ยในกลุ่มธนาคาร กลุ่มประกันพวกนี้เป็นต้น แต่ณวันนี้ค่าดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาเองกำลังจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือธีมการลงทุนมันอาจจะเปลี่ยนจากเดิมดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นกลายเป็นดอกเบี้ยถึงจุดสูงสุดแล้วลงเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะแต่ว่าจากดอกเบี้ยที่เป็นจุดสูงสุดเนี่ยธีมการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นว่าจากเดิมคนอาจจะต้อง overweight banking sector เนี่ยน้ำหนักของ banking sector หลังจากภาพของดอกเบี้ยเปลี่ยนไปเป็นถึงจุดสูงสุดแล้วจะไม่ใช่กลุ่มนำแล้วนะครับจะกลายเป็นน้ำหนักอาจจะเหลือแค่เท่าตลาดหรือน้อยตลาด เพราะฉะนั้นพื้นฐานอาจจะไม่เปลี่ยนกำไรอาจจะไม่เปลี่ยนแต่ในเชิงแท็กติกของการลงทุนแล้วเนี่ยน้ำหนักการลงทุนมันจะเปลี่ยนครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพตัวนี้ก็เลยทำให้ถ้าใจผมมองนะครับก็ยังมองเหมือนกับที่อาจจะคุยกับในหลาย ๆ ที่ในหลายโอกาสว่ากลุ่มธนาคารก็คือน่าจะดีที่สุดไปแล้วอะตอนกุมภาพันธ์หลังจากนี้ไปแทบจะเรียกว่าก็รออีกระยะหนึ่งเลย หรือว่ารอให้เห็นการปรับตัวรอให้เห็นการขายทำกำไรลงมาในระดับหนึ่งก่อนเนี่ยถึงจะกลับมาน่าสนใจ คิดว่ากลุ่มธนาคารเองอาจจะต้องรับ Impact ของเรื่องการถูกปรับลดน้ำหนักการลงทุนเนี่ยไประยะหนึ่งก่อน